ใครเลย มากับผมอยู่กับโอกินแซ่บกินนัวคือกับผมมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวเลี่ยเตี๋ยวเลี่ยเนี่ยน้ำตกขาหมู <laughs> โอ้จักหน่อย โอ้ มีผู้ใดเห็นดอก โคตรแซ่บ มาเลย ขาเดียวพอ เนี่ยพี่ โอ้โห ใครเลย ขาเดียวอยู่ พริกจิ้มกับพริกอย่างนั้นหนึ่ง มากันที่เลยรู้เรียงเลย
ลืมลืม
อืม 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 มันไม่ได้เหนียวเด้ออย่ามันดีด ฟังเด้อ ก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อน้ำตก ขาหมู พันใส่ตีนมันนะ ด้วยครับ จ้าใจครับ น้อยหนึ่ง ลุยครับผม เปื่อยๆ เนี่ย เล็บอ่อนน่ะต้มแล้วมันก็เลยอ่อนแต่ว่าเล็บแข็งๆกินไม่ได้เด้อ หาขนาดเลย จับนกเราไปดักอันอัน